สวัสดีค่ะ อันนี้บัวกำลังถัก ฐานหมวกอยู่นะคะ ไซส์เล็ก บัวขึ้นสิบสอง หลักนะคะ อันนี้อยู่ในแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวที่สี่ แถวที่หนึ่งก็จะถักสิบสองหลักแล้วก็เชื่อมต่อ รอบ แถวที่สองก็จะถัก อ่า สองหลักลงในหลักเดียวกันจนวนรอบ แถวที่สามก็จะถัก อ่า สองหลักลงในหลักเดียวกัน แล้วก็หลักถัดมาก็หนึ่งหลัก แล้วก็เว้นกันแบบนี้นะคะ สลับกันไป สองหลัก แล้วก็หนึ่งหลัก แล้วก็สองหลักแบบนี้ ส่วนแถวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวที่สี่ก็จะถักสองหลักลงในหลักเดียวกัน แล้วก็มีสองหลัก อย่างเช่น อันนี้เป็นสองหลักลงในหลักเดียวกัน แล้วก็ถัดมาก็ต้องถัก สองหลัก คอหนึ่งคอสองหลัก แบบนี้ ต่อมา ก็ สองหลักลงในหลักเดียวกัน ก็จะถักแบบนี้วน วนรอบเลยนะคะ อันนี้ถักให้ชมเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปพาถักนะคะ จบแถวที่สี่ เชื่อมต่อในโซ่ที่สาม ขึ้นแถวที่ห้า โซ่สาม หนึ่งหลัก แล้วก็ถักหลักที่สอง ถัก สองหลักลงในหลักเดียวกัน ทีนี้ก็นับไป สามหลัก สอง สาม สี่กับห้าลงในหลักเดียวกัน แล้วก็นับหนึ่งใหม่ หนึ่ง สอง สาม หลักที่สี่กับหลักที่ห้าลง ในหลักเดียวกันรวมกัน ก็จะถักแบบนี้วนไปจน จบแถว แถวนะคะ ทั้งหมดได้ห้าแถวนะคะสำหรับขยายหลัก ต่อไปก็จะถัก คอหนึ่งคอลงทุกหลัก ให้ได้ความยาวนะคะ อยู่ประมาณ ประมาณตามที่ต้องการ นะคะ ก็จะถักแบบนี้ลงไปเลยหลักต่อหลัก จนได้ความยาวของหมวกค่อยมาเก็บขอบกัน ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ